ครับสวัสดีนะครับ ไปเดินเล่นนอน สวัสดีครับจอมยุทธ เดินหนีกล้อง อันนี้ก็ว่างงานนะครับไม่มีอะไรทำ
อันนี้มันอยู่หมองเดียวกันใครอยู่ตามเดียวลงมาตามเดียวนี่
สวัสดีครับจอมยุทธ
สวัสดีครับ
ไปไหนวันนี้
วันนี้ทำอะไรครับวันนี้
นอน <laughs> ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ นี่ขึ้นรถแล้วจะไปไหนนี่ ปื้อ ขึ้นได้พอดีเลยนะครับ ไม่เบียดเฮ้ยเบียดไหมนี่ เบียดตัวนี้ พอดีเป๊ะ หลวมอยู่นะครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะกระบะ ตัวนี้ใหญ่ คันเล็กนี่อยู่ที่ประมาณ2 ตัน 2 ตัน 3 ตันถึงไหม ประมาณ3 ตันนะครับ3 ตันหน่อยๆ อ้าว หลวมอีกแล้วนี่ ได้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยมั้งนี่ หลวมนะครับ เอ้า โคล่าไม่มาป่ะ ลา3 วัน โอ้
รีวิวให้รถคันนี้
เขาได้นี่มาใหม่ เข้าใจทำด้วย
คันนี้หน่อย
เขาได้เหล็กก็อ้อยมาทำอย่างดีเลย
อุปทานก็ไม่จับด้วย
สนิมกินหมดแล้วครับ ไม้เนี่ยไม้ประดู่ไม้อะไรนะไม้แต้ครับ อู้เหนียวดีนะ เวลาโดน ก้อนปูนอ่ะ ถ้าเป็นไม้อื่นอ่ะหักแล้วนะครับ แต่นี่มันเป็นไม้แต้ อ้าวน้ำอะไรรั่วนี่ ตาย หยดยังไม่หยุดเลย พี่ไม่ใช่หมดแล้วบอก หม้อน้ำอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ ซ่อมเสร็จสมบูรณ์เหลือแต่ ทำปั๊มนะครับ นี่ แผ่น เอาเปิดท้ายเลยพี่ เปิดท้ายนั่ง เหมือนอะไรนะ
เปิด
เด้ขั้นพี่เปิดได้
เออคันเปิดได้คือบ่ว่า
<laughs> เปิ
เจียเปิดได้ บ่เคยเปิดกุญแจจักเทื่อเลย
ดนั่งเหมือนไอ้อะไรนะ เฮดดีบักสักจังบักสัง
โอ้ได้อยู่
อ๋อถ้าเปิดไม่ได้เขาจะทำกุญแจมาทำไม โอ้ ขากล้องมา
นี่เอา
นั่นแหละเอาขากล้องมาตะพู
นอนได้แล้วนอนได้แล้วบ่าย
บ่ได้ ขาก่อน เอาให้เลย
<laughs>
ให้เลย
ติดรถ
เขาแถมมาเลย หอยขากล่องหมด
เอาไปเปิด นั่งไหน หนาว
นอนแล้วบ่าย
ไปนอนแล้ว
ให้ <laughs> สบายเลย
เอาเข้ามา
เอาผมมาจานสู้
เอาไหม นู่นรถนู่นเต็มหมด
ผ่านลิ้น
ว่างงานครับวันนี้ ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิม
นี่รถไปหาเดือดมันต้อง
นั่งตากแดดเนาะ
กระบะ
แม่น
รถตะพูนี่แข็งดี เดี๋ยวดู
มันสิแข็งซ้ำคุยเราไปเบิ่งคุยเรานี่
นี่มันเป็นลูกยางแบบนี้พี่ไปหาซื้อไป เนี่ย เหมือนของตะพูเนี่ย
ถอดเอาของเราก็ได้ตัวเดี๋ยวถอดเอาของเจ้ามาใส่
ของผมรวมจน <laughs> หักหมดแล้ว <laughs> ตรงนี้หักร้าวมาเลยนะ แต่นี่แน่นดี
นี่ตัวเก่ากับตัวใหม่มันเหล็กมัน
โอ้นี่ร้าวเหมือนกันเห็นไหม ไม่ว่าไม่ร้าวนะร้าวเหมือนกันเนี่ย ว่าจะไปใส่ ตัวโหลดคืน ตัวรองแหนบ
ทำไรพี่ ทำไร
เดา วันนี้เราจะมานำเสนอรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้ก็บิ๊กแบงก็ใหญ่ เบิ้ม รถตะปูมีเทอร์โบไหม มี
เอาเปิดดูเลย อ่ะ
โบคู่กันได้หน่อย
ไปเปิดดูเลย
อ้าวแล้วมีเทอร์โบเลย เครื่องคุมมันแรง อะไร อู้ ล็อกแน่นแท
เสียงเป๊ะเลย
้ โอ้ โอ้นี่ไง เอ้ามีเทอร์โบด้วย
มันแมปไปมันแมปไปบ่เนี่ย
บ่ได้
มันว่ามันคอมมันเร็วเด้
ครับ กล่องไม่มี มีแต่ เครื่องนี้แมปไม่ได้ครับ มีแต่ทำปั๊มอย่างเดียว ปูดปูดปูด
ทำงานทำการทำงานครับ
ยังตึงดีใช้ได้อีกนาน
ไปแล้วสายผ่าน
โอ้ย รัดนะนี่
เป็นช่างด้วยบ่อาจารย์ชู
โอ้ยซ่อมเองหมดเลย
เว้ยบ่ให้กล้าบ่กล้าให้ซ้อมดอก ให้ซ้อมโทรศัพท์ให้ใครอยู่บ่แก้เครื่องออกมา
แกะออกเลยตอนนี้
จะได้ซื้อไหมเหรอ
ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหม ซื้อใหม่
โอ้ ฝาแตกเลย
ยังไปเก่าอยู่
โอ้เขาหยอดเส้นนี้นะ
ใส่ไปเฉยว่ะ
หยอดน้ำลงนี่
บอกแล้วมันเกี่ยวกับเคส
มันต้องเปิดฝารุ่นใหม่ครับ
โทษเลย อย่า
พอเขาจับยกเครื่อง
เอาสมมติว่าเครื่องนี้พังอะไรพี่
ไม่พัง
แค่ดูเฉยๆใช่ไหมครับ
ดูเฉยๆดูเทอร์โบเฉยๆ
โอ้
เบิ่งแต่อันนี้มีหยังพี่ฟ้า นะหมอพักน้ำของแท้เลย
สุดยอด
ฝาเขียว
ฝาเขียวไม่ใช่ซอสฝาเขียว ว่างงานก็เดินดูรถครับดูไปงั้นแหละ ดึงปลั๊กนี่ออกนี่แรงไหม
หืม
แดงไหมพี่ เสื่อมหรือเปล่า โอ้ไม่มีเยิ้มเลยเนาะ
7 6 6 6 6 6 7 6 8โอ้82
ยอดอะ
ปีละ
แบตซื้อขอนแก่น
ลูกเจ้าบาทเนี่ยผู้2,000
ไม่
ไปเทิร์นไปเทิร์นเอา
1,500
ได้2,001
พร้อมเทิร์น
อืม